สวัสดีค่ะหวยลาวนะคะ ผลออกนะคะที่ผ่านมานะคะสามศูนย์ สามศูนย์ห้าสี่ ห้าสี่เจ็ดสาม โอ้ยน่าจะได้เนาะ อ้าวหนึ่งและสองเราไม่มาเลยนะคะ อ่ะตามต่อนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบนะคะวันนี้วันพระใหญ่ด้วยเนาะ วันนี้วันพระใหญ่ด้วยนะคะตามต่อเนาะหวยลาวพัฒนามาช้านิดนึงนะจ๊ะ อ่ะอันนี้สูตรของเรานะ เดี๋ยวขึ้นสูตรคุณยายก่อนเนาะขึ้นสูตรคุณยายก่อน อ่ะ คุณยายให้เด่นแปดและสี่นะคะคุณยายให้แปดสี่สามสี่ หกเก้าหกห้าห้าห้าเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์นะคะ อ่ะย้ำอีกทีหนึ่ง แปดสี่หกห้า สามสี่เจ็ดแปดห้าห้าหกเก้าเจ็ดศูนย์นะคะแต่ว่าสูตรคุณยายแอดชอบอยู่นะเอ้าหาหาอีกแล้วบ่ เดี๋ยวนะ เอ่อจะพูดอะไรดีห้าและสี่นี่กี่งวดแล้วเนี่ย ห้าและสี่กี่งวดแล้วเดี๋ยวดูก่อนเนาะ ห้าและสี่สามงวดแล้วนะท่านผู้ชม ติดกันมาอ่องตองอ่องตรองจะว่าไงล่ะ นะ เนาะ ห้าและสี่ งวดนี้สูตรสามยอดของเราตัวเลขที่มานะคะมีสาม มีศูนย์ มีเก้ามีสอง แต่งวดนี้นะ จะทำยังไงดี ก็คือตามนี้เลยนะคะ อันนี้ตัวเลขที่มานะ จะจับยังไงดีล่ะ วันนี้วันพระด้วย มีสามมีศูนย์มีเก้ามีสองนะคะ ถ้าเบิ้ลก็ระวังสามสามสองสองเนาะ ของเรา ตามสูตรที่มานะจ๊ะ เดี๋ยวเด้อ ขอดูก่อนแป๊บหนึ่งว่า เป็นเร็วนิดนึง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะมาช้าวันนี้วันจันทร์เนาะ วันจันทร์ แต่ถ้าให้แอดชอบ นะคะ ก็สามสอง เอา งวดก่อนเราเน้นอะไรนะสองสามใช่ไหมมาเจ็ดสาม งวดนี้สามสองเราจะมาอะไรดี อันนี้สี่ตัว เอาก็นี่ไง อ่ะก็ลองจับดูนะคะ อ่ะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองนะคะ อ่าวันนี้ก็ตรงกับวันพระด้วยนะคะวันพระใหญ่เนาะ อ่ะ ใครชอบสูตรแอดก็ตามนะคะก็ลองจับดูนะคะสามก็จะมีเอ่อสามศูนย์สามเก้า สามสองนะคะที่เราจับไว้แต่แอดเน้นที่ อ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะก็ยังเป็นเลขตัวเดิมของแอดอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ อ่ะ อ่ะฝันนะคะ ฝันเมื่อคืนฝันฝันว่าฝันว่ามีคนมาซื้อแผ่นศิลากับแอดนะ เอ่อเพื่อนให้ราคาหนึ่งหมื่นอันนี้คือในความฝันนะ อันอันนี้ฝันนะจ๊ะอันนี้ฝัน แต่ว่าของเรามีอะไรของเราไม่มีหนึ่งนะของเรามีสองศูนย์และสามศูนย์นะ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันไหมแต่มันไม่มีในสูตรไงคะท่านผู้ชมแต่ว่าเจ็ดศูนย์นี่มีในสูตรคุณยายนะ อ่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะอันนี้เป็นเลขฝันนะคะฝันว่ามีคนมาซื้อแผ่นศิลานะคะหนึ่งหมื่นบาทนะคะแอดเลยว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันแต่ว่าสำหรับเลขสูตรนะแอด ตัวนี้นะคะ ก็ เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองเนาะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองนะคะวันนี้วันพระด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามสูตรหวยลาวพัฒนาแอดเรนะคะวันนี้ก็เน้น ให้ตัวนี้ตัวเดิมนะคะสามสองเนาะอ่ะ สำหรับคนทุนน้อยนะคะชุดสี่ตัวศูนย์เก้าสามสองนะคะ อ่ะขอบพระคุณมากๆค่ะใครที่เข้ามาติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงเนาะ